เดี๋ยวต้องเอามาให้พิเศษเลยเนี่ยคนนี้
อ๋อนี่เตรียมเป็นเตรียมอุดมธุรกิจแล้วครับสอบติดแล้ว
ฮะสอบติด จบเตรียมอุดมแล้วอยากเป็น
ที่ยากจนครับผม
เหรอ
ครับผม
ที่เหลือรวยหมดเลย
อ๋อก็ยากจนเหมือนกันเยอะครับ <laughs> แต่ที่นี่ก็พื้นเพก็จะยากจนกันเยอะ
มีใครเดือดร้อนอะไรไหมลูกมีใครเดือดร้อนไหม
บอกได้นะหนู
มีไหม ลุงมีข้าวมีน้ำมีอะไรเนี่ยที่จะมาแล้วที่นี่มีโครงการอาหารกลางวันไหม
<laughs> ก็มีครับมีอยู่ครับส่วนโครงการเศรษฐกิจพอเพียงกับโรงเรียนครับผมปลูกผักอะไรเงี้ยครับผม
มีเหรอ ได้ยินดียินดีเรามีพันธุ์ผักให้อยู่แล้วพันธุ์ผักพระราชทาน
ผักสวนครัวครับ ครับผม
ที่เคยเข้าไปดูที่ ค่ายสมเด็จพระบรมไตรไหม
อ๋อมีโอกาสก็อยากไปนะพาเด็กไปครับแต่ก็ไม่เคย
พาเด็กๆไปดูนะพระเทพขาเนี่ยท่านทรงให้ดำเนินการเลยนะก็คือที่นั่นก็จะมีการปลูกผักแล้วก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์ก็มีเป็ดมีปลา สลิดนะแล้วก็วัว เพื่อส่งเสริมให้กับทหารเนี่ยได้เรียนรู้วิธีการแล้วก็เอามาสอนชาวบ้านแล้วก็เอาของนะมามอบให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อน